นี่ใช่ลุงชัยตัวดังของอำเภอสารภีหรือเปล่าครับ
ครับผม
อ๋อพอดี มีลูกน้องผมเข้าไปเห็นในโลกโซเชียลนี่ตัวหนังสือนี่เหรออ๋อพอดีผมอยากทาบทามให้ลุงชัยมาที่ช่องผมได้ไหมครับ ช่องคุณ เปิ้ลจะชวนลุงชัยไปทำช่อง
ที่ไหนครับ
อ๋อช่องของผมอยู่ที่วิภาวดีครับ วิภาวดีนี่เหรอตัวนี้อ่าเหรอตัวหนังสือไม่ลุ่มๆเนี่ย
อืม แม่มหัน
อ๋อบาหารเป็นยังอ๋อพอดีผมอยากชวนลุงชัยและทีมงานของลุงชัยไปทำช่องของผมครับ ผมชอบคอนเทนต์ของพี่เสมมากๆเลยครับทำคอนเทนต์มาดีมากแต่ละอย่าง เอาจนขี้หดตดหายเยี่ยวใส่กางเกงกันหมดเลยครับ หัวเราะกันจนท้องแข็งฮะเปิ้นชอบในคอนเทนต์ของเฮานะ
อืมอืม
ลุงชัยอยากมาทำงานกับผมไหมครับ ผมจะสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวเลยเอา
งานอะไรครับ
ช่องของผมทำมีชื่อว่าช่องคนใกล้ตายครับ จะสัมภาษณ์เฉพาะคนใกล้ตายครับ
อ๋อ
ไปก่อนไปทำหรือเปิ้ลก่อน
งั้นก็เชิญคุณไปตายเถอะไป
เออไปใจยายไป
ปอปอปอไอ้เสมู
อู้ดีๆ ลุงชัยลุงชัย
ไม่ใช่ชิงนะอู้
ผมอู้จริงแต่ว่าผมอ่านจากตัวหนังสือเนี่ยอู้
หายังมหัน
ลุงมาใส่แว่นนี่ลุกขึ้นมา